สวัสดีครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยว JO วัน Official สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่สาวน้อยคือเก่าคือเก่านะครับมื้อนี้ก็มาตามกระแสของสาวน้อยคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับบอสโจซ้อนุชนะครับ สั่งลงมาแล้วนะครับมื้อนี้ขนเหล็กมาเต็มโดมสาวน้อยเลยนะครับ เพิ่นสิเอาเหล็กมาเฮ็ดหยังครับ เอาเหล็กมาเฮ็ดเวทีนั่นเองนะครับมื้อนี้ก็ขนเหล็กมาครับหลายนะครับเหล็กทั้งเหล็กเสานะครับเหล็กกล่องนะครับเหล็กต่างๆที่ขนมานะครับ ช่างเพิ่นกำลังทำการตัดนะครับ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็สิมาประกอบกันนะครับบอสโจนะครับซ้อนุชเพิ่นก็สั่งมาให้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเหลืออีกเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ ก่อนสิเปิดวงสาวน้อยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ เพิ่นก็ได้ทำการสิปรับปรุงนะครับ เวทีให้มันดีขึ้นนะครับ โดยสัมภาษณ์ของอาช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปสัมภาษณ์นะครับเพิ่นจะทำช่วงฐานล่างนะครับ เป็นฐานหลักนะครับ เป็นพื้นเป็นเสานะครับ เป็นฐานหลักๆนะครับที่ให้ความแข็งแรงนะครับแล้วก็สิเสริมเสาเสริมคานใหม่นะครับ แต่ว่าโครงสร้างทั่วๆไปด้านบนก็อาจสิเป็นรูปแบบเก่านะครับบัดนี้นะครับแอดมินสาวน้อยนะครับเพิ่นไปสัมภาษณ์ป๋าอำนาจที่อยู่นำกันนะครับ เพิ่นถามว่านะครับ เรื่องฉากนะครับ เรื่องฉากเรื่องอะไรต่างๆนะครับ บนเวทีนะครับ สิเปลี่ยนใหม่บ่นะครับป๋าอำนาจตอบว่าแนวใดครับป๋าอำนาจตอบว่านะครับ เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เปลี่ยนฉากแน่นอนนะครับ ฤดูกาลละครั้งนะครับ หมายถึงว่าฤดูกาลหนึ่งนะครับสิเปลี่ยนฉากนะครับ เปลี่ยนฉากใหม่นะครับ ฤดูกาลละฉากนะครับ พี่น้องครับสมคำเป็นมืออาชีพของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะว่าฉากใหม่ก็สิเป็นอ่ารำเรื่องใหม่นะครับ ปีนี้นะครับเพิ่นเพิ่นก็สิมีเรื่องใหม่เข้ามาลำนะครับ จากจากการที่ติดตามสาวน้อยมานะครับ เพิ่นก็แต่ละปีเพิ่นก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนแปลงฉากเปลี่ยนแปลงเวทีนะครับ ปรับแต่งให้มันดูดีดูงามนะครับ ให้มันความความแข็งแรงขึ้นนะครับ สังเกตว่าที่ไปเล่นช่วงช่วงฤดูฝนนะครับที่มีพายุนะครับ มีพายุมี มีหยัง อ่า มีพายุลมฝนตกนะครับ ฟ้าฮ้องนะครับ บางที่สิเห็นหลายๆคณะนะครับ ที่เวทีนะครับ พังนะครับ อ่า เวทีพังลงมานะครับ เนื่องจากลมฝนมันแฮงนะครับ อ่า ความแข็งแรงของโครงสร้างมันบ่ได้นะครับ อันนี้ก็คือถือว่านะครับ ผู้บริหารของสาวน้อยก็ได้ปรับปรุงนะครับ อ่า พวกเสาพวกคานนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เพื่อนะครับ เวลามีลมพัดมาแฮงๆนะครับ ก็สิบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ก็ผู้ชายเข้าครัวก็เห็นนะครับ เห็นมีอยู่มื้อหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามานะครับ ผ่านมาทางเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เพิ่นเห็นนะครับ เพิ่นเห็น อ่า เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อลังการอีหลีนะครับ อลังการนะครับ เปิดไฟขึ้นแล้ว โอ้ ฮุ่งซื่อลือนะครับ ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เลยพูดออกมาเปรยๆว่านะครับ อ่า ของสาวน้อยวงใหญ่บ่เปลี่ยนบ่ฉากว่าซั่นนะครับ อาจจะเป็นคำของน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ครับ ที่ทำให้บอสโจนะครับ กับซ้อนุชนะครับ ถึงกับต้องมาเปลี่ยนแปลงนะครับ เวทีของสาวน้อยนะครับ ให้มันทันสมัยครับ ให้มันดูดีกว่าเก่านะครับ รวมไปถึงฉากนะครับ ฉากอะพี่น้องคอยติดตามว่าสิออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ส่วนในฉากนะครับ ฉากของวงใหญ่นะครับ วงสาวน้อย อ่า เพชรบ้านแพงวงใหญ่นะครับ ก็ควบคุมโดยป๋าอำนาจคือเก่านะครับ ป๋าอำนาจเป็นคนดูแลควบคุมนะครับ พวกฉากต่างๆนะครับ แสงสีนะครับ อ่า พี่น้องคอยติดตามนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆก็สิสำเร็จนะครับ พวกฉากพวกเวทีนะครับ ส่วน เอ่อ เพิ่นเว้าว่าโครงสร้างนะครับ โครงสร้างต่างๆที่ ที่ปรับปรุงใหม่นี้ ก็คือซื้อเหล็กบางส่วนนะครับ บ่ได้ซื้อเบิดนะครับ ปรับปรุงบางส่วน คือหมายถึงว่าลงทุนก็ลงทุนหน่อยนะครับ บ่ได้ บ่ได้ลงทุนอิหยังหลายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับ ของมันมีอยู่แล้วนะครับ ของต่างๆมีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนพวกโครงสร้างหลักๆนะครับ เอาเสาเหล็กมาใส่นะครับ เสาเหล็กเพิ่นให้เบิ่งก็หนาๆนะครับ เสาหนานะครับ เปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนพื้นฐานนะครับ ส่วนพื้น พื้นไม้อัดที่อยู่ด้านบนก็ยังมีของอยู่แล้วครับ อ่า ส่วนประกอบอย่างอื่นก็มีของอยู่แล้วครับ ก็บ่ต้องซื้อนะครับ ก็เป็นการประหยัดไปอีกที่นะครับ อันนี้แสดงถึงความใส่ใจของบอสโจ ซ้อนุชนะครับ ที่เป็นผู้บริหารงานนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เพิ่นเป็นมืออาชีพอีหลีครับ อันใดนะครับที่มันบ่ดีนะครับ อันใดที่มันเสี่ยงต่อการที่ว่ามันบ่ปลอดภัยเพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เบิดเปลี่ยนใหม่เบิดนะครับอ่ามีอยู่อย่างหนึ่งซ้อนุชที่เพิ่นทำให้ลูกทีมทำให้อ่าแดนเซอร์ของสาวน้อยนะครับลูกวงของสาวน้อยนะครับเพชรบ้านแพงนะครับ ผมเห็นอยู่คลิปหนึ่งนะครับ เพิ่นได้ไปซื้อเอาที่นอนนะครับ ที่นอนมาแจกแดนเซอร์ให้นอนนะครับ นี่ก็สื่อถึงความนะครับเอาใจใส่นะครับของซ้อนุชนะครับบอสโจนะครับ คืออยากให้ลูกทีมนะครับ ลูกวงนะครับ ได้พักผ่อนสบายนะครับบ่อ่าบ่เกิดความลำบากนะครับ นอนสบายอยู่สบายกินสบายนะครับ อันนี้คือว่าอันนี้เป็นความใส่ใจของซ้อนุชบอสโจอีหลีนะครับ นี่ก็คืออ่าเป็นมืออาชีพนะครับที่ดูแลว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสองวงนะครับ สาวน้อยเพชรอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทั้งสองวงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดในการบริหารนะครับของซ้อนุชบอสโจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับอีหลาน้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเด้อครับนะครับ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ